Alpha-N Performance เผยโฉม BMW M2 Coupe ที่ได้รับการปรับแต่ง 2 รุ่น Alpha-N Performance เผยโฉม BMW M2 Coupe ที่ได้รับการปรับแต่ง 2 รุ่น M2 GT มาในรูปลักษณ์ที่ดุดัน ด้วยหางหลังทรงสูงขนาดใหญ่ M2 Project Silver หางหลังทรงตูดเป็ดเป็นชิ้นเดียวกับฝากระโปรงท้าย Alpha N M2 GT มีชุดแต่งคาร์บอนขนาดใหญ่ รวมถึงปีกหลังขนาดใหญ่และดิฟฟิวเซอร์หลังที่ด้านหน้าได้เพิ่มสปอยเลอร์ช่องลมบังโคลนหน้า กระจังหน้าใหม่ และฝากระโปรงหน้าใหม่ พร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่ ใต้ฝากระโปรงมีฝาครอบเครื่องคาร์บอน M2 GT มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Coil Over Road and Track ของ Öhlins พร้อมแคมเบอร์แบบปรับได้ มาพร้อมกับล้อ Edelweiss ซึ่งมีให้เลือก 2 ลายทั้งขนาด 20 และ 21 นิ้ว โดยภายนอกพ่นด้วยสีเขียว Racing Green ของ E36 M3 GT ซึ่ง BMW ทำออกมาเพียง 356 คันเท่านั้น M2 Project Silver งานออกแบบและอ้างอิงจาก E46 M3 CSL สังเกตได้จากฝากระโปรงหลังพร้อมสปอยเลอร์ตูดเป็ดที่ทำจากคาร์บอน BMW ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านหน้าพร้อมช่องระบายอากาศของ Club Sport กระจังหน้าแบบใหม่ ฝากระโปรงหน้าพร้อมช่องลมกลาง ช่องระบายอากาศบังโคลนและดิฟฟิวเซอร์หลัง ใต้ฝากระโปรงมีฝาครอบเครื่องคาร์บอน ระบบกันสะเทือนแบบ coilover ของ Öhlins แต่ไม่สามารถปรับมุมแคมเบอร์ได้ มีล้อ Proline ขนาด 20 และ 21 นิ้ว Alpha N ไม่ได้ทำการอัปเกรดระบบส่งกำลังใดๆ ให้กับรถยนต์ M2 ยังคงใช้เครื่องยนต์ S58 ของ BMW เครื่องยนต์ 6 สูบแบบ Inline Turbocharged 3.0 ลิตร ให้กำลัง 453 แรงม้า และแรงบิด 406 ปอนด์ฟุต เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน แต่ BMW มีเกียร์ M Steptronic 8 สปีด เป็นตัวเลือก BMW อ้างว่ารถคูเป้สามารถทำความเร็วได้ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงใน 4.1 วินาที ด้วยเกียร์ธรรมดา ซึ่งลดลงเหลือ 3.9 วินาที ในรุ่นที่ติดตั้งเกียร์อัตโนมัติ รถมีความเร็วสูงสุดจำกัดที่ 155 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ M Driver Package ที่เป็นอุปกรณ์เสริมความสามารถเพิ่มความเร็วได้ถึง 177 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยกำลังหยุดรถมาจากเบรกหน้าแบบ 6 ลูกสูบ ภายในห้องโดยสาร BMW ติดตั้งจอ 1 คู่ จอแสดงผลสำหรับคนขับขนาด 12.3 นิ้ว และจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้ว M2 วางจำหน่ายเมื่อต้นปี ราคาเริ่มต้นที่ 63,195 ดอลลาร์ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ